สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูลิงดูค่างกันบ้างครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลิงนะครับ ตัวนี้เป็นค่าง เขาเรียกว่าค่างแว่นถิ่นเหนือ สำหรับค่างแว่นที่พบในประเทศไทย ก็จะมีสอง ที่หลักๆก็คือถิ่นเหนือกับถิ่นใต้นะครับ แล้วก็เลยมีคำต่อท้ายว่าถิ่นเหนือกับถิ่นใต้ ส่วนค่างอื่นๆก็มีนะครับ พวกค่างดำอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นค่างแว่นซึ่งมีอยู่สองถิ่น ถิ่นเหนือกับถิ่นใต้ ถิ่นอีสานออกตกไม่มีนะครับ ตอนนี้เราถ่ายที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ภูเขียวหรือเรียกว่า ทุ่งกะมังนะครับ ฝูงนี้จะอยู่บริเวณ เลยทางเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าศาลาพรม จุดสะพานแรกนะครับ ตอนนี้เราเห็นเขาอยู่บนต้นไม้ ฝูงนี้มีหลายตัวมากนะครับ นี่คือตัวน้อยนะครับ เหมือนดูเศร้าๆ อาจจะคิดถึงใครสักคนอยู่นะครับ เมื่อสักครู่ที่ภาพตอนแรกที่เปิดขึ้นมานั้นก็คือ ค่างแว่นเขาอยู่ริมถนนนะครับ พอเห็นรถเราวิ่งไปเขาก็จะ กระโดดข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้ยังอยู่อีกถนนฝั่งหนึ่งครับ ที่ฝูงใหญ่ข้ามไปแล้ว เขาก็เลยดูเหงาๆเศร้าๆนะครับ เหมือนว่าเพื่อนไม่รออะไรประมาณนั้นนะ ค่างตัวนี้เป็นค่างวัยรุ่นนะครับ อายุน่าจะสัก 2-3 ปีได้ ยังโตไม่มากนะครับ หรืออาจเป็นช่วงปีที่2ฮะ เขาอยู่บนยอดไม้สูงลิบนะครับ เพราะว่าสัตว์ชนิดนี้จะ ถือว่าเป็นเจ้าแห่งเรือนยอดแบบเดียวกับชะนีนะครับ เขาจะลงมาพื้นดินก็ต่อเมื่อเพื่อจะข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่งของต้นไม้นะครับ ถ้ามีกิ่งไม้ให้กระโดดไปได้ เขาก็จะไปลงพื้นดิน ชะนีก็เหมือนกันนะครับ นานๆครั้งจะเห็นชะนีลงพื้น ในกรณีที่มีถนนตัดผ่านลักษณะที่เราเห็นตอนต้นนะครับ ไม่มีสะพานลิงให้เขาข้าม ก็จำเป็นต้องข้ามบนถนนไปนะครับ ตัวเขาก็ประมาณคล้ายๆกับลิงนี่นะครับ ตัวนี้มีหางค่อนข้างจะยาว ชะนีจะไม่มีหางนะครับ ข้อแตกต่างค่าง กับชะนี ตอนนี้คือวัยเด็กนะครับ ปกติค่างแว่นแรกคลอดแต่ตัวสีส้มๆนะครับ สีเหลืองๆ เมื่อ ผ่านไปสัก 3-4 เดือน สีก็เริ่มจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้เริ่มจะออกเป็นสีน้ำตาลขาวๆขุ่นๆแล้วนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมี3ตัวนะครับ ห้อยโหนจนทะยานกันอยู่นะฮะ เขาเล่นกันสนุกสนานมากนะฮะ เล่นกันเหมือนกับลิงน้อยเนี่ย จุดที่เราจะเจอ ค่างแว่นถิ่นเหนือ ก็ตรงนี้นะครับ คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ถ้าท่านใดอยากจะดูก็สามารถมาดูได้นะครับ แต่โอกาสที่จะได้เจอนั้นก็ไม่แน่นอน เพราะเขาคือสัตว์ป่า แต่ถ้าเป็นค่างแว่นถิ่นใต้ ถ้ามุ่งลงไปทางใต้แถว บ้านกลางแคมป์ หรือลงไปทางชายทะเล จะเยอะมากนะครับ ก็พอสรุปได้ว่าโอกาสที่จะเจอตัวระหว่างถิ่นใต้กับถิ่นเหนือ ถิ่นเหนือก็จะถือว่าน้อยมากๆนะครับ ก็มีที่วัดทางจังหวัดเลยอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ เขาลงมากินอาหารอยู่ที่วัด ตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนั้นก็ดูคล้ายๆสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าแท้ๆนะครับ เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เราจึงพยายาม ถ่าย ให้เยอะมากที่สุดเท่าที่เยอะได้นะครับ เพราะโอกาสเจอตัวก็ไม่ง่ายนักนะครับ ท่านผู้ชมเห็นกระโดดไปมานะครับ นั่นคือตัวน้องนะครับ ลูกของปีนี้อายุไม่กี่เดือนนะ ดูสีในช่วงท้องยังออกสีเหลืองๆทองอยู่ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้นำเสนอค่างแว่นถิ่นใต้อีกครั้งนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว 2-3 เทปข้างล่าง กับไล่ไปดูได้นะครับ ส่วนถิ่นเหนือเทปนี้เป็นเทปแรก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ